ตอนนี้ตีสอง ตีสองห้าสิบเจ็ด อีกสามนาทีตีสาม ตอนนี้สิบองศา อากาศเย็น อากาศเย็น ตรงนี้ไงที่เขามาถ่าย ถ่ายหนังอะ แต่ว่าไม่รู้ถ่ายหนังหรือถ่ายรายการหรือถ่ายอะไร นี่ไงเราถึงแล้วเราจะมา GS ตรงนี้ เราอยากจะรู้ว่า GS ตรงนี้มีอะไร ในซอยนี้ ไปดูกัน ไปดูกัน โอ้วันนี้เป็นวันทิ้งขยะเหรอ ทำไมขยะเต็มเลย โอ้ ตรงนู้นเป็นซีอูใหญ่มาก ฝั่งนู้น เดี๋ยวเรามาดู GS ว่า GS ไม่ได้กิน เราเพิ่งซื้อไป รสชาติก็ไม่ได้ว้าวขนาดนั้นนะ ส่วนตัวไม่ได้ชอบ ดูแคบหมู อืม มีน้ำมะม่วงด้วย มีมะม่วงวะนะ อุ๊ย น้ำมะม่วง น้ำมะม่วง เห็นปะ เขียนว่า น้ำมะม่วงเป็นภาษาไทยเลย เราต้อง ต้องลองแล้วปะ ต้องหยิบไปสอง นี่ เราจะบอกเลยมันออกแนว เราซื้อไปกินแล้ว มันออกแนว น้ำ อ่ะ เหมือนหางกะทิอ่ะ ผสมนม เออ เนี่ย โคโค่เนี่ย รสชาติเหมือนหางกะทิผสมนม จางๆ เค็มนิดๆ เดี๋ยวเราเอาตัวนี้ไปลอง เดี๋ยวเราซื้อไปสองอัน นมนี้อร่อย ใครที่มาต้องลอง อันนี้อร่อย ส่วนตัวเราว่าตัวนี้อร่อย บางคนก็อาจจะชอบกินกล้วยไหม อร่อย ส่วนตัวเราชอบสีชมพู ไป GS ฝั่งนู้นดิ เดี๋ยวเราไป GS ฝั่งนู้น อู้อันนี้เป็น สแปม นี่นี่สแปม ที่คนเกาหลีเขาชอบกิน ส่วนตัวเราว่ามันเค็ม เราไม่ค่อยชอบ แต่มันมีหลายหลายรสมากเลยนะ มะนาว มะนาวแบบซอง ทำไมผมฉันเป็นเนี้ย ทำไมผมเป็นเนี้ย เรามาหาแคบหมู เรามาหาแคบหมู แต่ว่าแคบหมูไม่มี เดี๋ยวเราจะไปดู อู้อันนี้มีแอลกอฮอล์ด้วย อันนี้สิงหา อันนี้เป็นของอะไร ไม่แน่ใจ แต่ว่ามีแอลกอฮอล์ทั้งสองอันเลย รสมะนาว มีแอลกอฮอล์ สวรส อันนี้ก็มีแอลกอฮอล์ แตงโมปั่น เห็นไหมเป็นภาษาไทย เขียนอยู่แตงโมปั่น เราได้ไปละ ได้น้ำแตงโม แล้วก็น้ำมะม่วง ไปจ่ายตังค์กัน